ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งเช้าที่มาออกกำลังกายนะครับ วันนี้นะครับ ฝนกำลังมาครับเพื่อนๆครับ ครับ ช่วงเช้าๆ ก่อนจะกลับบ้านหรือว่าออกจากฟิตเนส ผมก็จะวิ่งนะครับ วิ่งเทรนร่างกายเหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับ ครับ เมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนเคยมานั่งคิด ย้อนไปถึงอดีต ก็คิดถึงเมื่อก่อนว่า ตัวเองทำไมชอบอ้างตลอด ว่าไม่มีเวลาครับ เราก็จะอ้างกับตัวเองตลอดว่าไม่มีเวลา จนทำให้น้ำหนักนะครับ ขึ้นเกือบประมาณ 90 กิโลนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ก็ลดลงประมาณ 10 กิโลนะครับ ก็เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ข้ออ้างต่างๆก็หมดไปแล้ว ก็ยังเหลือแต่การฝืนใจตัวเองครับเพื่อนๆครับ เช้าๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าเราไม่มีเวลาที่จะออกมาสวนสาธารณะนะครับ ก็ออกกำลังกายที่บ้านได้นะครับเพื่อนๆครับ ก็มีหลายวิธีการที่เราจะออกกำลังกายนะครับ เอาที่เราสะดวก หรือว่าความถนัดของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆครับ อย่างผมก็ถือโอกาสนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้สถานที่ออกกำลังกายนะครับ สวนสาธารณะนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ คนที่เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆ คนที่เข้ามาติชมก็ขอบคุณเหมือนกันครับ เพราะว่าทำให้เราได้พัฒนาตนเองครับ รับฟัง แนวคิดหรือว่าความคิดรูปแบบต่างๆ เพื่อนบางคนก็เข้ามาแนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบนี้แบบนี้นะครับ ตามความเหมาะสม ผมก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ เพื่อนๆครับ ไม่มีผิดไม่ถูกครับเพื่อนๆครับ เพราะสรีระร่างกายของแต่ละคนนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ เอาที่เราชอบหรือว่าเราถนัด ถ้าเราชอบเราถนัดเราก็จะมีความสุขนะครับ เหมือนเราทำอะไรแล้วถ้ามีความสุข มันก็ส่งผลให้ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างผมเริ่มออกกำลังกายจริงจังตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังออกกำลังกายอยู่ตลอดนะครับ คือก็หาเวลาว่างๆ แล้วก็ฝืนใจตัวเอง เอาชนะใจตัวเองครับ เป็นสิ่งสำคัญครับเพื่อนๆครับ วันนี้ไม่มีอะไรฝากนะครับเพื่อนๆครับ ขอฝากว่าให้เพื่อนๆเอาชนะใจตัวเองนะครับ ถ้าชนะใจตัวเองได้ก็จะบรรลุเป้าหมายได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆครับ ครับ สวัสดีครับ